เรียนไอ้เหี้ย
กูไม่ชอบโรงเรียนกูไม่อยากเรียน
นี่ไงเจอกันอีกแล้ว
ห้องเราน่าอยู่
ปั่นเลยคุณอันปั่นเลยเราปั่นออกเลยคุณอัน
ปั่นเลยปั่นเลย
ออยปั่นเลยนะออยปั่น
มันไม่มาหาเราหรอกมันมันไปหานู่นอ่ะบีแก
เออ
โอ
ฟูนู่น้
ยไอ้เฮียมาจริงไอ้สัตว์เว้ยเอ้ย
<laughs> อะไรวะน่ะ สมพรปากชิบหายเลยคุณอัน
ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้หล่อไอ้หล่อไอ้เกาหลีไอ้เกาหลี
จริงพี่ดูพี่ดู
เกาหลีอ่ะเอ้ย motherfucker motherfucker
นี่นี่ไงเป็นไงเป็นไงเป็นไง
ฉายแสงนี่ไปแมนบอกมาช่วย
แสงแห่งความหวัง
มันไม่
ไปปั่นมันอันใหญ่คุณอันไปเราปั่นมันใหญ่อันก่อนคุณอันไป
โทเทมให้ผมอันหนึ่งนะ
เอ้ยอะไรเราหลบแล้วไอ้สัตว์เอ้ย
อุ้ย พี่ค่อยปั่นมันใหญ่นะพี่ค่อยปั่นมันใหญ่
พูดกันอยู่นั่นนี่ <laughs> ผ่านไอ้สัตว์เอ้ย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นหนุ่ม
โอ้ยใต้ดินเลยเหรอ
เอาก็มึงไปเล่นแถวนั้นน่ะ
เออ
ไม่เอ้ยก็ไม่เห็นน่ะ
เออบอกแล้วกระท่อมน้อย
อ่านไปช่วยเลยก็ได้อ่านไปช่วยเลยก็ได้หรือให้พี่ไปช่วย
โอ้นู่นผมหาโทเทมอยู่ผมปั่นผมปั่นพี่พี่ออยไปช่วยเลยพี่ออย
โอเคพี่ไปช่วยพี่ไปช่วย
โอ้ยแป๊บนึงนะอยู่ไกล
ไก่ทุกคนน่ะสามคนนั้นน่ะ
เฮ้ยเหี้ยโอ้ยตกใจหมดเลยยัดเป็ดแล้วลงไปทำไมอ่ะน่ะ
อุ้ยพี่นาวทางตุน หาทางขึ้นไม่ได้
วิแตกวิแตก
ไอ้พี่แตกละชิบหายละ
หาทางขึ้นไม่ได้
เป้าป่ะวิ
เอาบอลลูทามมาปะเนี่ย
ใคร
ไม่มีกูไม่มีกูไม่มี
แล้วถามกูทำไม
พี่ออยไปไหนมันไม่มา
กูปั่นบ้านนี้นะกูปั่นบ้านนี้เฮ้ยมากลับกลับกลับอีกนิดกลับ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 มา motherfucker
เห็นละ
ไอ้เหี้ยมึงหืมกดสติกูแล้วมึง
เล่นบ้านไหนอยู่เนี่ย
เล่นบ้านปาร์ตี้
<laughs> โอเค
เอ้าเข้ามาเหรอ
หันขึ้นทางไหน
อยู่กับพี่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 
ทางนี้ครับทางนี้ครับ ตามมาตามมาตามมา
ไอ้เหี้ยไม่ประทุปะหมายเอาดีวะ
ใกล้ล้มยังพี่
ยังใกล้ละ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  นิดนึงนิดนึงกำลังออกจากบ้านใหญ่กำลังออกจากบ้านใหญ่
ขอโล่งๆขอโล่ง
มาแล้วมาแล้วช่วยหน่อยช่วยหน่อยโอ้ยช่วยหน่อย มาแล้ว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 
ๆขอโล่งๆขอโล่งๆวางไว้เนี่ย
ลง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 มากลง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 มาก motherfucker
ลงแล้วลงแล้ว
ลงมากลงมากลงมาก
อุ้ย
เฮ้ยมันติดมันติด
โอ้ไม่ลงโอ้ไม่ลง
มันติดไอ้นี่
โอ้อะไรนี่ครับเนี่ย
ผมบอกขอโล
โนวันโนวัน
่ง
โอ้ยโล่งแล้วเมื่อกี้โล่งแล้วฮัล
โนวัน
ๆพี่นาว
โหลเฮ้ยดักบล็อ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 กหน่อยบล็อกหน่อยหลุดบล็อกหน่อยหลุดบล็อกหน่อยหลุดบล็อก
ติดกรงเหล็ก
โนวัน
โอ
หน่อยหลุดบล็อกหน่อยหลุดบล็อกห้ลุดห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 ลุดฮัลโหล
โนวัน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 
มันมันติดกรงเหล็ก
หลุดหลุด เออ motherfucker
เฮ้ยมันมันกัน
มา
เขาติดโนวันอะ
ฉาย มันกันฉาย
จริงเหรอ
จริง
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
ที่ผมล้มอ่ะ
เฮ้ยไม่ล้มดับนี้แล้ว
น้องอ่ะ
เออ
โอ้ย
มันอยู่ตรงไหนก่อน
ไม่รู้อ่ะหายไปละ
แต่พี่เห็นพี่เห็นพี่เอ้ยกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
เมื่อกี้
โอ้ไอ้เหี้ยเอ้ยโดนกูอีก
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าทำอย่างนี้โอ้ย
sorry พี่นาวเฮ้ยอุ้ย โอ๊ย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  โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เอาวิ่งไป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 เออดักอยู่งั้นแหละ
โอ๊ย
มันกันขาย
อยู่งั้นแหละสวยสวยสวยมากสวยมาก
มันสตันมันสตัน
อย่างนั้นแหละสวยไปสวยไปรถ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 มีรถมีรถมีรถมีเออสวยสวยสวย
โอ๊ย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  โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโอ้โหไอ้เหี้ย
ไฟต้องสองไฟ
เอ้าไอ้เหี้ยนึกว่าหมดแล้วไอ้สัตว์
Hello, motherfucker.
ulti มัน ulti มัน ulti มัน
โอ้โห
มานี่
โอ้โห
ulti มัน ulti มัน ulti มัน
โอ้โหโอ้โหกูแตกกูแตกกูแตก
ulti มัน ulti มัน
พี่นาวพี่นาว
It was at this moment that he knew. He fucked up.
ไอ้เหี้ยนะฮะไม่ติดอะไรวะเนี่ย
โอ้มีลูกเอง
เอาโนวัน แล้วกูเกี่ยวอะไรเนี่ยกูถามหน่อย ไปไป
เครื่องสุดท้ายอ่ะจะเสร็จอยู่แล้วน่ะ
เอา Borrowed Time ไป
มันปั่นไป แล้วมันทืบไปแล้วมันกระทืบไปแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วไอ้วิทย์ดึงวิทย์ดึง มึงแตกแน่วิทย์
โอ้ยไม่รอ
เอ้ย
แทงให้น้องหน่อยมี Borrowed Time อ่ะ
กูขวางไม่ได้เลย กูขวางไม่ได้เลยวิทย์
กูอีกแล้วกูอีกแล้ว
ปั่นยังปั่นยัง
ปั่นอยู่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 
กูรอดแล้วกูรอดแล้ว
หาอยู่หาอยู่ระวัง
เออสวย วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปไปวิ่งไปวิ่งไป
มันมีมีดปะวะ
มันมีมันมีมั้ง มันไม่เอากูไม่เอากูมันรู้มันรู้มากมันรู้มาก
ไปเปิดประตูล้อ
อ้าว ไม่มีโนวันเช็คแล้วไม่มีโนวันเช็คแล้ว คุณอ่านดึงพี่มี Borrowed Time นะ วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาเลย
วิ่งอยู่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 
วิ่งมาวิ่งมา วิ่งมาอยู่ไหน
เอ๊ะอ๋อ
เอาประตูอยู่นู่นประตูอยู่นู่นอีวิท
เอ้า แล้วมาบล็อกกันเองอีก ตัวไหนวะ
ตู้อยู่ตรงที่พี่เจ็บ
เอ้ยขวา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 บ้านใหญ่ขวาบ้านใหญ่ขวาบ้านใหญ่ขวาบ้านใหญ่บ้านใหญ่บ้าน
เอ้าจะรู้ไหมเนี่ย อันนั้นมันซ้าย
เออขวานี่ขวานี่ ขวาขวาบ้านปาร์ตี้
อย่าอย่า
เล่นเลยเล่นเลย
เฮ้ยบ้านเล็กปะน่ะ เก้าเก้ายัง
เช็คตู้อ่ะมันเช็คตู้อ่ะ
ร้อยเก้าเก้ายังครับ
มามามา
เก้าเก้าอะไรอ่ะ
ประตูนู้นอ่ะ
ก็ใกล้แล้วใกล้แล้ว
มี Borrowed Time อยู่มี Borrowed Time อยู่
ประมาณประมาณ เก้าสิบห้า
อ่าอ่ากูไปกูวิ่งไปเปิดประตูนู้นนะกูวิ่งไปเปิดประตูนู้นนะโอเคป่ะ ไปเลยไปเลยวิทย์ไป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 
อยู่กันนะ อยู่กันนะวนไม้อยู่นะ
อ่านอ่านไปประตูเลยอ่านอ่านอ่านไปประตูบ้านปาร์ตี้เลย
ได้ครับ
อยู่กันนะ
ไปเลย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 อ่านล่างมาเลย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 
เออช่วยก่อนช่วยก่อน
ล่างมาเลยล่างมาเลยล่างมาเลยมันกลับมันกลับมันกลับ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 ขึ้นมา
กลับนะกลับนะ
ขึ้นมารับบอลโล่เลย
โอ๊ย โอ๊ย
อยู่ไหน
ไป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 
โอ๊ย
ไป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 
เปิดนะเปิดนะเปิดนะ
เปิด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  เปิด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 
เปิดแล้วเปิดแล้วก้าวก้าวไปเลยไปเลย
เออ
บายบาย
ขอฮิวหน่อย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 
เอา
ไอ้เหี้ยขอฮิวหน่อยโอ้โหแม่งเดินออกไปเลยชิบหายขอฮิวหน่อย
ไม่แล้วเมื่อกี้ไม่ได้ตามพวกวิทย์ไปด้วยนะถิงมาอีกฝั่ง
<laughs> ยังชอบ